แม่พี่น้องของวรดาทุกท่านมาพบกันอีกวันนี้เป็นคลิปที่2นะคะ เราลงไปแล้วนะคะ วันนี้มีกระเป๋านะคะกระเป๋าผ้าครามแล้วก็จะลงต่อเนื่องไปอีกก็คือ อะไรเนาะเสื้อสมัยนะคะ จะลงต่อเนื่องเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านใดอยากได้สินค้าวรดาผ้าครามก็ทักเข้ามาได้นะคะ สินค้าทุกอย่างสินค้าทุกอย่างของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าทุกอย่างเรามีตรงหน้าปกแท้แน่นอน เราจะแบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะ อันนี้นะคะถ้าหากท่านใดอยากได้แบบนี้นะคะ เป็นสบายนะคะ เป็นสบายแม่พิมพ์นะคะ หมักโคนนะคะ แพรวาหมักโคน เรียกว่าแพรวาหมักโคนนะคะ แบบนี้จริงๆ เส้นตัวนี้ขายเส้น159วรดาหลงลืมต้นทุนไปขายเส้นละ100โอ้ขาดทุนเลย ทุนมา120 บาทก็ไม่เป็นไรเราได้ขายเราก็ขายไป แต่ตอนนี้ต้องขายเส้นละ120นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบรับ ท่านใดอยากได้ก็โอเคนะคะ จัดให้ท่านเลยเส้นละ120เป็นลายแพรวา แพรวานะคะ หมักโคนนะคะ อันนี้เรียกว่าแพรวาหมักโคนเนาะเพราะว่าแพรวาหมักโคนนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเราจะขายเส้นละ120เท่านั้น ในคลิปนี้เราจะขายยกให้ท่านเป็นผ้าซิ่น1x2 เมตร เป็นเข็นมือแท้สกลนครเลยนะคะ เป็นเนื้อเส้นผ้าจะหนานิดนึงแต่ดูจับเหมือนแข็งๆแต่ไม่แข็งค่ะ เวลาไปซักยิ่งซักยิ่งนุ่มเพราะมันเป็นผ้าฝ้ายเนาะราคาเต็มของเขาผืนละ690เรามาขายตอนนี้คิดยกโปรให้ท่านแค่550นะคะ550ท่านใดสนใจเข้ามาเลยค่ะ สินค้ามีขายแท้แน่นอน เพื่อให้ท่านได้สินค้างามๆเราก็จะยกให้ท่านดูทุกผืนทุกชิ้น หากท่านอยากได้ผืนไหนชิ้นไหนทักมาเลยนะลายหมี่นะคะ ดูนะคะสวยงามเห็นไหมคะ สวยลายหมี่ขั้นตัวนี้นะคะ จริงๆเขาขายกัน700นะคะผืนนี้แต่เราขายหน้าไรหน้าโปรของเรานะคะ พิเศษเพียง นะคะ สุดเลย550แบ่งปันให้ท่าน550นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลย ผ้าผืนนี้สวยพร้อมตัดพร้อมใส่ได้นะคะ พิเศษให้ท่าน ยกเลยค่ะ number 1นะคะ550นะคะ550 550มีกิ่งพร้อมขายท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ มายัง
โอ้มาหมอนัด
เออ
โรงพยาบาลโสงเอายาไขมัน
จะเลยมาหลอก
มันเลาะ โอ้ชวนไปวัดยังบ่มีเวลา
เออมันยากมันยากไปกันยากคือนี่แหละโอเคนะคะ ดูผืนเต็มนะคะ สวยงามมากเราแบ่งปันให้ท่านพิเศษเพียง550นะคะ ท่านใดสนใจทักมา ลายนี้มีผืนเดียวมีจำนวนจำกัดนะคะ มีจำนวนจำกัดสินค้าเรางาม ตรงหน้าปกทุกผืนนะคะ แล้วมาอีกผืนที่สองผืนที่สองนี้ก็สวย ผ้าทุกผืนในนี้มาใหม่หมดนะคะอาที่มารอบที่แล้วหมดไปแล้ววรดาเอาไปตัดเสื้อ ไปตัดกระโปรงก็หมดแล้วนะคะ โอเค อันนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะวรดาก็มาแบ่งปันให้นะคะ550เหมือนเดิมนะคะดูลายเขาสวยงามมากนะคะ ลายสวยงามมากเป็นเข็นมือแท้เลยนะคะ ตัวนี้ให้ท่านนะคะ เพียง550 บาท จัดสวยๆให้เลย จัดสวยๆให้เลย550สินค้าโอเคสินค้าทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ550 บาทนะคะ จากผืนละ700จัดโปรไปนะคะ550มาอีกผืนนี้ก็สวยลายคนละลายนะคะดูให้ชัดเจนดูให้ดีๆดูให้คมๆชัดๆเพราะผ้าของเราจะไม่มีซ้ำลายนะคะเราก็จัดแบ่งปันท่านสุดๆนะคะ ผ้าตัวนี้บางที่ขายผืนละพันนะคะแต่วรดาขายเท่านี้แหละค่ะพออยู่ได้นะคะดูเลย เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือสกลนครโดยตรงนะคะยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะเราก็แบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิม550นะคะยิ่งซักยิ่งนุ่มยิ่งซักยิ่งนุ่มสบายสบายเราก็ให้ท่านพิเศษนะคะ550 บาทเท่านั้นเองจัดจัดไปเลยนะคะจัดจัดไปเลยนะคะสุดๆไปเลยนะคะ สุดสวยสุดซึ้งเลยนะคะพิเศษให้เลยนะคะสุดสวยสุดซึ้งเลยนะคะ มาอีกนะคะอันนี้พื้นที่4เป็นลายใหญ่นะคะมงกุฎใหญ่สวยค่ะ ลายนี้ก็งามเป็นลายมงกุฎใหญ่ลายเต็มนะคะ ลายเต็มนะคะตัวนี้ลายเต็มนะคะ ลายเต็มท่านดูนะคะนี่ค่ะ ลายมงกุฎเพชรนะคะลายเต็มสวยค่ะดูสีดูลายดูเชิงนะคะแบ่งปันท่านได้นะคะในราคาพิเศษเพียง550นะคะ550จากพื้นละ700แล้วให้ท่าน550นะคะสินค้าทุกอย่างเราแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะทุกอย่างโอเคทุกอย่างมีแท้แน่นอนพร้อมขายนะคะถูกต้องชัดเจนนะคะ
เสียงมันอยู่
มาอีกพื้นนี้นะคะ อันนี้เป็นลายดอกพิกุลนะคะตัวนี้ลายดอกพิกุลสวยค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งกว้างนะคะ เราก็จัดแบ่งปันให้ท่านท่านดูลายนะคะลายดอกพิกุลสวยค่ะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ เราจัดโปรแบ่งปันให้ท่าน550เท่านั้นจัดสุดๆไปเลยนะคะสุดๆไปเลยแบ่งปันง่ายๆไปเลยนะคะพิเศษเลยพิเศษเลยนะคะ550จาก700นะคะ มาอีกอันนี้ number 6นะคะเพราะทั้งหมดอยู่ในนี้มีอยู่6ผืนนะคะ สวยอันนี้ก็ลายมงกุฎเหมือนกันแต่คนค่ะ อันนี้ก็มงกุฎใหญ่นะคะสวยค่ะเขาเอฟแล้วตอนนั้น อันนี้ number 6นะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านสุดๆเหมือนกันจากผืนละ700แล้วให้ท่าน550เนาะทุกอย่างมีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน พร้อมจัดส่งให้ท่านเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนชัดเจนนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้เลย550นะคะให้มันรวมกัน อันนี้สีตะกอเพิ่งมาใหม่นะคะ สวยสีเทา อันนี้จริงๆขายผืนละ900นะคะวรดาก็จะมาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเช่นกันในคลิปนี้นะคะ690นะคะ ท่านใดสนใจรับเลยนะคะ มีผืนเดียวนะคะ อันนี้นะคะมีผืนเดียว number 7นะคะ ผ้าสีตะกอสีเทางามมากวรดาก็อยากจัดโปรให้ท่านอยู่ตลอดตลอดนั่นแหละค่ะ แต่สำคัญวรดาจะจัดถูกที่สุดสุดๆของสุดๆเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะผ้าวรดาไม่ได้เคยเอาผ้าเหมามา เอาผ้าคัดมาแต่ละพื้นละผืนเราก็คุ้มค่าค่ะ ที่เราได้ใส่ของดีและละเอียดนะคะ690นะคะ สวยค่ะสีเทามีผืนเดียวนะคะ ให้ท่านงามๆเลยเพิ่งมายังไม่โพ้งเลยนะคะ อันนี้ลายนะคะ ลายกำแพงเมืองจีนท่านดูเลยนะคะ ไม่ค่อยได้นะคะ บางรอบนี่4-5 เดือนถึงได้นะคะ ทั้งใหญ่ทั้งกว้างสีเงางามมากนะคะ ตัวนี้วรดาให้ท่านเลยนะคะ690เหมือนกันจริงๆต้องขาย900นะคะ ตัวนี้แต่เราก็มาแบ่งปันให้ท่านซะเนาะแบ่งปันเท่ากันเลย690นะคะ ถ้าวรดาไปเอากับคุณแม่นะคะ คุณแม่ที่ไม่ใช่กี่ทอประจำเราไม่ได้ เขาส่งให้วรดาพื้นหนึ่งก็720แล้ว แต่วรดาก็เลือกค่ะเลือกว่าเป็นลูกค้าประจำเราก็ได้ราคานี้นะคะ พิเศษให้ท่าน690นะคะ เป็นผ้าคามสีตะกอนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วเรามาผืนนี้ด้วยนะคะ ผืนนี้ก็โอเคเป็นหมี่ขั้นนะคะสีตะกอนะคะหมี่ขั้นสีตะกอสวยค่ะ สีขั้นสีตะกอเลยนะคะ เนื้อแน่นเราก็ขอแบ่งปันให้ท่านนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ สวยค่ะ แบ่งปันสุดๆให้ท่าน690เช่นกันสวยค่ะ เป็นผ้าคามสีตะกอแน่นอน number 9เนื้อนิ่มเนื้อนิ่มๆใส่สบายคุ้มค่าทุกนาทีนะคะ วันนี้เราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะพิเศษ690จากผืนละ900นะคะ จัดโปรไปเลยนะคะ จัดโปรสวยๆนะคะ มาอีกผืนนี้นะคะ ผืนนี้ก็งามอยู่ตลอดนะคะ ไม่รู้ใครจะเป็นเจ้าของเนาะผืนนี้เป็นเม็ดข้าวสารเห็นไหมคะ สวยค่ะ เม็ดข้าวสารเชิงนิดเดียวเป็นเม็ดข้าวสารเต็มผืน ก็แบ่งปันให้ท่าน690เช่นกันนะคะ number 10นะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบทัก ท่านใดอยากได้สินค้าคุ้มค่าทุกนาทีต้องมาเลยนะคะวรดาผ้าคามเนาะสินค้ามีจริงพร้อมขาย พร้อมจัดโปรแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยววรดาจะให้อีกผืนนี้นะคะ เพราะว่าวรดามองมาเห็นและเสียดายถ้าไม่ได้ยก โอเค เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้เป็นหมี่ขั้น หมี่ขั้นลายดอกพิกุลท่านดูเชิงดูลายนะคะ3กษัตริย์ทีโทนนะคะ1คูณ2เมตรเช่นกันวรดาก็ให้ท่านนะคะ เมื่อกี้เบอร์อะไรเบอร์10โอเค number 11นะคะ ยกแบ่งปันท่านถูไถใส่กันนะคะ สไลด์ together ไปด้วยกันนะคะพิเศษให้เลย พิเศษไปเลยนะคะ690 จากผืนละ900นะคะ แบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะโอเค คลิปนี้เราจะมีผ้า2แบบรวมกันนะคะ เป็นผ้าซิ่น1คูณ2เมตร และเป็นผ้าซิ่น1คูณ4เมตร โอ้ย1คูณ2เมตรเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นเข็นมือและสีตะกอนะคะค่ะเข้ากันไปนะคะ หากท่านใดสนใจอยากได้อะไรก็ทักทายมานะคะ ผ้าเบี่ยงก็โอเคนะคะ ตามนั้น120นะคะ ตอนนี้120นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนที่อุดหนุน ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามนะคะ วันนี้เรามีกิ่งพร้อมขาย พร้อมแบ่งปันให้ท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ามาซื้อเข้ามาชม ท่านไม่ซื้อไม่เป็นไรขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมและตอบรับเราให้ชัดเจนว่าชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเราสบายใจนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาค่ะ